เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของโรงเรียนในจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา 9 นาฬิกาทอดพระเนตรโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาวตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นการติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนแห่งนี้เป็นครั้งที่ 7 และเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 1011 จัดตั้งขึ้นเมื่อปลายปี 2527 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 40,000 บาทเพื่อสร้างอาคารเรียนเพิ่ม ต่อมาในปี 2538 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ 2,300,000 บาทเพื่อสร้างอาคารเรียน ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการสอนวิชาภาษาไทยและการแก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ครูได้พัฒนาการสอนด้วยเทคนิคการแจกใบบัตรคำลูกสะกดสอนให้นักเรียนอ่านผสมคำจากการประเมินผลเมื่อปีที่ผ่านมาเด็กสามารถอ่านหนังสือได้ดีขึ้น สำหรับกิจกรรมห้องสมุดได้ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนรักการอ่านและการหมวดหมู่หนังสืออย่างเช่นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และจัดกิจกรรมฝึกให้นักเรียนเขียนเรียงความวันสำคัญสำคัญอย่างเช่นวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่อจัดสรรพื้นที่ทำการเกษตรเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกพืชผักชนิดต่างๆทั้งพืชอายุยาวและพืชอายุสั้นรวมทั้งการทำปุ๋ยหมักเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดในชุมชน ด้านกิจกรรมประมงโรงเรียนมีศูนย์บริการความรู้เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ซึ่งมีการแยกเพื่อขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และการเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ทองสุวรรณภูมิในบ่อดินการเลี้ยงกบพันธุ์บลูฟร็อกซ์ ในการนี้มีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์จัดหาไก่ไข่มาให้โรงเรียนเพิ่มเติมเนื่องจากเดิมมีเลี้ยงแค่100ตัวได้ไข่ไก่ไม่เพียงพอต่อการบริโภคของเด็กนักเรียนซึ่งมีจำนวนมากพร้อมทั้งให้เข้ามาสอนเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ที่ถูกต้องด้วย ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครูมีมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดจัดให้นักเรียนมาทานอาหารสลับครั้งละห้องเรียนเว้นระยะห่างและเตรียมช้อนกล่องมาจากบ้านทำให้ยังไม่มีการติดเชื้อโควิด -19 กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนนักเรียนมีความตั้งใจและเข้าใจในการเรียนทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงรับจ่ายและทำให้มีการวางแผนการใช้เงินและออมไว้ใช้ในอนาคต การดูแลสุขภาพของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังพบว่ามีเด็กขาดธาตุเหล็กและเป็นไข้หวัดและผลของการเฝ้าระวังยังไม่พบการติดเชื้อโควิด -19 จากนั้นทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการในชุมชนบ้านนายาวแม่บ้านเกษตรกรนายาวสามัคคีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราษฎรหมู่บ้านนายาวเป็นหมู่บ้านในโครงการเสริมอาชีพประชาชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ที่ทรงจัดตั้งเมื่อปี 2538 เพื่อช่วยเหลือราษฎรเดือดร้อนและยากจน ปัจจุบันมี 5 กลุ่มได้แก่กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกลุ่มตัดเย็บแม่บ้านนายาวผ้าขาวม้าแม่บ้านนายาวจักสานและแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งเหียงซึ่งผลิตภัณฑ์ส่งไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าโดยพระมหากรุณาธิคุณณวันนี้ราษฎรหมู่บ้านนายาวจึงมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง
ให้เด็กในโรงเรียนได้ รับประทานไข่แล้วก็มีความรู้ เทคโนโลยีในการ เลี้ยงไก่วิชาก็เป็นวิชาการเลี้ยงไก่นี่ ก็เป็นวิชาที่ ดีแล้วก็ คิดว่าทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ถ้าทำที่โรงเรียนแล้วก็จะสามารถเอาไป ทำเอง ที่บ้านได้
เวลา 13:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาแห่งแรกที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น หลังจากทรงทราบว่าเด็กนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาต่อเนื่องจากไม่มีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่ โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อจัดตั้งโรงเรียนพร้อมพระราชทานชื่อโรงเรียนและพระราชทานเงินค่าอาหารกลางวันแก่นักเรียนมาตลอดจนถึงปัจจุบัน โดยทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 6 และเป็นการทรงงานติดตามโรงเรียนในความดูแลของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 1012 โรงเรียนเปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลายมีนักเรียน 614 คน ครู 35 คน โดยมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาจำนวน 5 คนในการนี้มีพระราชดำรัสกับนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ให้มีความตั้งใจพยายามช่วยเหลือตนเองให้มากๆยิ่งฝึกฝนมากจะยิ่งสร้างความก้าวหน้าให้แก่ชุมชนและประเทศสามารถแข่งขันกับประเทศต่างๆได้ สำหรับผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2563 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศแต่เมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2562 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบสูงขึ้นในกลุ่มสาระภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนจึงประชุมครูวิเคราะห์ตัวชี้วัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอนเสริมหลังเลิกเรียนพร้อมส่งครูเข้าอบรมเพิ่มเติม การสนองพระราชดำริเมื่อครั้งทรงเยี่ยมโรงเรียนในปี 2559 ในการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และวิชาคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบางกอกพัฒนา และมูลนิธิโรงเรียนบางกอกพัฒนาปรับปรุงห้องวิทยาศาสตร์และจะซื้อคอมพิวเตอร์เพิ่ม โดยวันนี้มีการสาธิตการสอนวิชาเคมีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และจัดกิจกรรมฝึกอาชีพช่างยนต์ถวายให้ทอดพระเนตร โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทวิศึกษากับวิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์ลาดขวางและภาคเอกชนจัดทำหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช.ในด้านช่างยนต์และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เมื่อสำเร็จการศึกษานักเรียนสามารถศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาหรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือประกอบอาชีพได้ พร้อมกันนี้ชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียนได้กราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานช่วยพัฒนาโรงเรียนสนองพระราชดำริมีสมาชิก 800 คน ที่ผ่านมาได้จัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างเรือนพยาบาลพร้อมมอบยาและเวชภัณฑ์ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตทางการเกษตรประเภทเนื้อสัตว์เพียงพอต่อความต้องการส่วนผักผลไม้และถั่วเมล็ดแห้งยังไม่เพียงพอโรงเรียนจึงวางแผนขยายพื้นที่เพาะปลูก ที่ผ่านมาได้นำเงินพระราชทานจัดซื้อวัตถุดิบประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน โรงเรียนยังขยายการพัฒนาสู่ชุมชนทั้งยังพัฒนาให้เป็นศูนย์บริการความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้านสุขภาพอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมและด้านสหกรณ์และการบัญชี ที่ผ่านมามีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนรวมถึงคณะจากต่างประเทศเข้าศึกษาดูงานที่โรงเรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนที่มีอุปกรณ์การเรียนพร้อมและแบบ on hand สำหรับนักเรียนที่ไม่มีอุปกรณ์การเรียนทางออนไลน์ ครูจะจัดทำเอกสารใบงานแบบฝึกหัดคู่มือและชุดกิจกรรมต่างๆพร้อมคู่มือแนะนำสำหรับนักเรียนและผู้ปกครองโดยโรงเรียนจะจัดส่งให้ที่บ้าน ในการนี้มีพระราชดำรัสแนะนำให้ครูนักเรียนและราษฎรฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19
เรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องสุขภาพอนามัยต้อง รักษา ที่เขาสอนกันนะความสะอาดความ ไม่มีเรื่อง หลีกเลี่ยงเชื้อโรคหรือว่า มีโอกาสก็ ไป รับวัคซีนฉีดยาอะไรเท่าที่เขาจะหาทาง ที่จะแก้ไขอะไรต่ออะไรได้ก็ เราก็ต้องพยายามช่วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้